เข้าบ้านแล้ว ทุกคน มื้อนี้ ควนล้มล้มควนเข้าบ้านเบิดแล้ว มาเบิ่งว่ามื้อนี้น้องข่อยเฮ็ดอิหยังสู่กินนะคะ ปาดเดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่งว่าข่อยปาดอิหยัง เบิ่งค่ะเบิ่ง แกงหน่อไม้ ปื๊ดแต่แซ่บคักแต่แซ่บแน่ แกงหน่อไม้ใส่หมูอื้อน้อย ใส่อัน เห็ดฟางนำเบิ่งค่ะทุกคน เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อทุกคน เพิ่นน่ะ ใส่ลูกโดดนำเบิ่งเด้อแซ่บบ่ ป๊าดติโธ่ อาหารปาก ทุกคนมาเบิ่ง แกงหน่อไม้สดใส่หมูอื้อใส่เห็ดฟาง มื้อนี้มีหอยแครงนำ ก็แซ่บบ่มาเด้อจ้า ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะวันหนึ่งหันพ่อใหญ่ฝรั่งเรานอนตื่น แล้วเราเลยโทรมาหาข่อยนะคะเพราะว่าเปิดกล่องเราเลยว่าปาดหน้าเธอคือเป็นสีน้ำตาลแถมว่าซั่น <laughs> คือสวยแต่ว่าซั่นค่ะทุกคนข่อยเลยว่าสวยยังไงล่ะฉันดำกระดอฉัน อันสีน้ำตาลว่ามันสีดำเนี่ยล่ะสวยฉันชอบหน้าสีฉันชอบสีน้ำตาลจังซี่แหละว่าซั่นทุกคนอุ้ยก็เลยอยากหัว อันทุกคนเพิ่นก็คิดฮอดข่อยเพิ่นก็ว่า ตื่นขึ้นมาคือปกติแล้วนะข่อยเป็นคนที่จัดการเรื่องอาหารเรื่องหยังให้เลาทุกอย่างเลามีตั้งแต่ท่ามากินอย่างเดียวแม่นบ่นั่นล่ะบัดนี้บ่มีข่อยเลาเฮ็ดเบิดซุอย่างทั้งขนฟืนทั้งดังไฟ เฮ็ดทุกอย่างบัดนี้เพิ่นสิคิดฮอดข่อยล่ะ <laughs> โทรมาทุกมื้อทุกคนโทรมาทุกมื้อเลย นั่นแหละ นั่นล่ะค่ะ อาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะคะมื้อนี้วันเสาร์เพราะว่าข่อยมาฮอดบ้านวันศุกร์แม่นบ่ก็7มื้อ8มื้อนี้นั่นแหละค่ะ นะคะ เดี๋ยวไป อันนี้ก่อนเพราะว่าน้องสาวไปเอาพัสดุวันหนึ่งหันว่าหลานชายน่ะซื้อเสื้อ มาให้ ยายปกติยายนั่นเลาก็ใจใส่แต่เสื้อสีดำกับสี เสื้อแขนยาวแหมทุกคนสีดำกับสีเทาแหมบัดนี้หลานชายเลยว่ามันบ่สดใสเลยซื้อสีชมพูว่าซั่นว่าค่ะไปเบิ่ง <laughs>
ดูน่ะเขาจะหานุ่งแต่สีดำๆหลายเอาสี
เบิ่งห
ปีใหม่เอาเนี่ย
ลานซ้ายอันสุดที่รักหลานซ้ายที่เป็นบุรุษพยาบาลซื้อเสื้อใหม่เสื้อกันหนาว
เปลี่ยนสีชมพูเนี่ย
เป็นสีชมพู <laughs> ปกติเราสินุ่งแต่สีเทาแหมบัดนี้หลานซ้ายเลยว่า
เปลี่ยนลุคนะเมีย
สีเทาน่ะมันบ่งามก็เลยเอาสีชมพูซื้อ
ถึงตาอีเกอร์ว่าไง
สีชมพูมาให้ซื้อตัวใหญ่แต่ว่าก็สำหรับ
ได้หลายได้ไทย
ยามหนาวนั่นล่ะ
ตัว
พอดี
สีเป็นตาสกปรกโพดซั่นดอก
มันบ่สกปรกดอก
โอ้เขาจะซักดอก
สีดำใครแน่สีดำสีแหล่ไป
เปลี่ยนลุค
เฮ้ยอันนี้ล่ะใส่แต่สีเทาเว้ยเอาสีนี่ล่ะมันจังค่อยสดใสสดชื่น
เขาจะบอก ให้เปลี่ยนลุค
เอ้ยก็น่ารักแท้ใส่เสื้อขาวเฮ็ดปุยลุยอยู่ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวสิส่งรูปไปให้ไทเกอร์เบิ่ง ทุกคนป้าบัดนี้ มาย่างเมียบ้าน ย่างอัน ไปนำทางนะคะ แม่เกียงกินข้าวแลงไป เตี้ย อีกินกับแกงหน่อไม้ <laughs> ฟ้า ทุกคนเดี๋ยว <laughs> นายาดสวัสดีจ้ายายเลี่ยมสวัสดีจ้า มาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว บ่แมน อันบ่ได้อันเขาไปหา เบิ่งกูจะ FC กูอันพากูจะ FC กูเบิ่งมา อันเกิดพร้อมกัน
ก็เฒ่าก็กันสิ เอ้ยเดี๋ยว
ป้าแต่ว่างามเนี่ยละพาเบิ่งเดี๋ยวตั้งกล้องกันตั้งกล้องกัน
งาม
เดี๋ยวเด้อทุกคนนี่รุ่นเดียวกันเนี่ยนี่เบิ่งดู เบิ่งผมเด้บ่ได้ย้อมเด้นี่ผมแท้เด้นี่ทุกคนผมขาวนี่เบิ่งนี่มึงดูสวยบ่ป้าพานก็สวยแท้
แน่
ป้าเดี๋ยว
ว่าหาน้องกันมาเลย
นี่แหละคันผมกูงอกแบบซี่นะกูจะบ้องย้อมเพื่อกันวันเถอะ
ยอมได้เลยมันแพ้เนาะ
อันแค่ก็เบิ่งอีแม่สวยสวย สวยกันสวย เอาอีหลีเด้อพาพุ่นน่ะ
ว่า
ว้าเดี๋ยวนางพญาผมขาวแม่
หาย่องกัน มันจะสวยได้ไหนคนเฒ่ากับผมขาวเรา
ป้า เราก็คือเงินมึงแดดมาผมขาวก็สวยได้นะคะทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวข่อยก็สิข่อยจะปล่อยเลยเด้ข่อยจะบ่ยอมคือกัน
เจ้าของบ่เป็นอันงอกเนาะ อันขาวงอกเนาะ
เฮ้ยพามึงก็สวยละพามึงเบิ่งดีๆดูกูไม่ได้ตัวมึงเด้เบิ่งดูขนาดผมงอกแหม เบิ่งดูแต่ว่าทุกคนงอกแต่ว่าหมองนี่บ่ทันได้งอกมันจะงอกมาจังซี่เบิดจังได๋ก็งอกข้างงอกแน่
คือจังอีหยังว่าย้ายว่ากูเอิ้นคือเฒ่าคักเฒ่าแน่เนี่ยที่
โอ้ยเนาะ ว้ายผางามอีหลีเด้เนี่ยมึงบ่ถ่ายรูปจากเสียหลาย
โอ้ย
ยัน
บ่กล้าถ่ายดอก
แม่
กูก็อยากอายเด้อนะ
ฮะเออมึงดูบ่กล้าถ่ายดอกพะนาสวยกระดอก
ผู้ให้ก็ได้ที่ให้มาถ่ายนั่นเห็นว่า
น้องแฟบมาเบิง
น้องแฟบไปเห็นว่าแม่งามอยู่
มาเบิงเห็นบ่ผมขาวน่ะสวยน่ะ น่ะบ่ต้องย้อมปล่อยให้ขาวหมดเลย
มันใส่ ฟิลเตอร์ มันใส่ฟิลเตอร์ไว้
กระซ้ายแม่นบ่น้องแฟบ
ไอ้ก่อนใส่ฟิลเตอร์ไอ้ก่อนก็สวยตัว
เออ สวยแล้วนะเบิ่งดูเบิ่งดูป้าดสิเถอะเห็นบ่เสียกูบ่บาดเนี่ย
บ่มันเสียหน่อย
นี่แหละค่ะทุกคนมาบ้านก็ได้ยิ้มได้หัวก็สดชื่นถึงแต่ข่อยมาอยู่บ้านจังไดข่อยบ่เป็นจักเทื่อข่อยบ่ได้
บ่เสียดอก บ่เสียดอก บ่ป่วยจักเที่ยเลยแม่นบ่
บ่7มื้อบ่เป็นจักเทื่อเลย
บ่มันเป็นนำบรรยากาศบ่มันเป็นฝุ่น
เออเป็นน้ำอากาศนั่นล่ะ
เพราะว่าอยู่หั้นมันก็อยู่ต่างแดนเนาะ
ยังว่า เออ อีหลีมันดอกเบิ่งดูป้าก็สวยแท้ อีหลีได้ปะ
หาน้องกัน
เอาอีหลีล่ะเนาะ
เอา เพิ่นบ่เชื่อดอก
เอาบ่เสียจังไดนี่รุ่นเดียวกันทุกคนแต่ว่าแกเกิดก่อนข่อยอยู่ปีนึงอยู่ดอกหว้านั่นแหละแต่ว่าเบิ่งดูนั่นเบิ่งดูผมข่อยน่ะงอกตั้งแต่นั้นจังซี่นี่
บ่ผมมึงบ่งอกดอก
งอกแต่อยู่นี่นี่นี่หมอกแต่นี่นี่นี่แต่ว่าหมองจังซี่น่ะบ่งอกปานใดนี่บ่ทันได้เห็นป้าที่โถนี่แหละว่าบ่กล้าถ่ายรูปย่านตื่นเจ้าของมาสั่นถ่ายแล้วน่ะสวยเบิ่งดูเลย
ผมกู เจ้าของ เอา เจ้าของใส่ฟิลเตอร์นะ
เอามันสิเป็นหยังนอกกับงามคือเก่าหั่นล่ะ
อะไรนะก็สวยต้องใส่ฟิลเตอร์ไว้นะเขาว่า
ป้า ที่โถ
กล้องขีดตัวด้วยล่ะ
บ่ตัวงามงามคือเก่าหั่นล่ะ
กล้องขีดตัว
โอ้ยไปอยากว่าเว้ย
อันว่าเป็นคนตัวแล้วกล้องก็ยังตัวคนอีก
ไอ้นี่ ลมเราสังกันแน่โอ้ยนี่แหละมาบ้านได้ยิ้มได้หัว
กินข้าวแลงไป
กินแล้วเอามันแกงอัน อีหยังกันล่ะหน่อไม้สดใส่อัน
กินเรื่องมา
นั่น ใส่ผักกัน นั่นล่ะเอาพากันกินซะนั่นล่ะเดี๋ยวยังค่อยได้อีกมาบ้านได้หัวสิล่ะทุกคนได้สดชื่นคันอยู่พุ่นน่ะบ่ได้หัวมีแต่น้ำตานั่งอยู่ซื่อน้ำตาก็ไหลเนาะอยู่พุ่น
อืม อ๋อมันแสบตาเนาะกับตา
เฮ้ยเนาะเอาสั่นไปเอานั่นเอาส่งไปใส่หัวยางให้แม่น้ำยายท้องสั่นเด็กเลยสิไปเอาเลยสิย่างไปเอานั่นล่ะ
เออไป เออไป
เป็นไดทุกคนนี่ล่ะเบิ่งดูขนาดผมขาวยังสวยคิดเบิ่งดูตอนผมดำเออตะกี้ลืมมาฟัง
นั่นนั่นนั่น
แกเป็นนางนพมาศนางสงกรานต์นี่แหละสมัยแม่ข่อยเป็นสาวแม่ข่อยก็เป็นนางอัน นพมาศนางสงกรานต์นี่อันนี้เป็นหลานสาวแม่ข่อยนี่ทุกคนพ่อแม่แกน่ะเป็นน้องสาวแม่ข่อยแกก็เป็นนางสงกรานต์นางนพมาศคือกันถึงจะสมัยเป็นสาวนะคะ
อย่าว่าไปย้าไปนั่นเจ้า
เอาบอกความจริงนะ <laughs> ป่ะเดี๋ยวพักหัวกระเป๋ากูไปใส่เอานั่น
นั่นแหละ
ไปก่อนเดี๋ยวมันสิคำนี่ล่ะทุกคนคันได้เว้านะข่อยก็เป็นคนมักม่วนเนาะข่อยก็เว้าไปนั่นแหละเดี๋ยวจะพาชมหมู่บ้าน
มันทำแล้ว
ว่าเป็นยังไงนะคะ <laughs> บอกให้มึงดูบอกว่าผู้น่ะพา FC ไปเบิ่งรอบวัดผลประสานทุกคนไปหา นี่ทุกคนป้ายนั่นคือป้ายโรงเรียนเด้อค่ะ ตอนมื้อนี้เขาจะย่างไปร้านจ้ะยายเท้า กินข้าวแลงกับหยัง เตี้ย เขาจะไปเอาอันส่งเขาเอาเป็นนั่นไว้น้ำมันยายทอง ปลาร้าเม็ดยางกินแรง โอ้ยก็ดีแท้ ง่ายๆ ทุกคนเพื่อนน่ะหลานข่อยไปเรียนอยู่ในโรงเรียนเพื่อนไปออกกำลังกาย เพื่อนน่ะโรงเรียนทุกคนเดี๋ยวเขาสิขยายให้เบิ่ง นั่นล่ะเพื่อนน่ะ ของเด็กน้อยเล่นออกกำลังกายนะคะ ทุกคนเพิ่นเปิดเพลงข่อยสิ บ่ถ่ายวิดีโอเด้เพราะว่ามันผิดลิขสิทธิ์ข่อยก็จะปิดไว้ก่อนนะคะ โอ้ยทุกคนมีเสียงเพลงแต่ว่าข่อยสิถ่ายคราวเดียว อันนี้ร้านค้าในหมู่บ้านนะคะ มาเบิ่งค่ะว่าขายอหย่างแหน่ ขายอะไรบ้าง
โอ้เขาจะเห็นคลิปเรียวเหรอคะอ๋อเชิญเลยค่ะ
<laughs> ยายสวัสดีจ้า เอายายเจ้าแข็งแรงอยู่เตี่ยเอ้ยก็ดีแท้ อ่านมาได้7 มื้อแล้ว8 มื้อนี่ล่ะ
เพิ่งจะออกจากบ้านเหรอ
บ่แม่นออกเพิ่งไปหาหมอตัวยายน้อยเดี๋ยวปิด <laughs> ลูกหลานก็กี่เลี้ยวแต่ลูกหลาน รอยากก่อน หลานชายของยา เก่งหายเว้ยขับรถมือเดียวก็เปลี่ยน อุ้ยว่า
ไป
คอยไปเด้อลูกเด้อสกูตเตอร์เนี่ย ชาร์จแบตตะเคียบ่เนี่ย
แบบเป็นบริษัท
บ่ได้ชาร์จจักเที่ย
แบตมันไหล
ดี อ่ะไป